ดัชนี KR-ECI ในเดือนตุลาคม 2566 และดัชนี 3 เดือนข้างหน้าปรับตัวดีขึ้นต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 2 ที่ 38.5 และ 41.0 แต่ยังต่ำกว่าระดับก่อนช่วงโควิด -19 โดยความต่อเนื่องของมาตรการภาครัฐโดยเฉพาะการบรรเทาภาระค่าใช้จ่าย ได้ลดความกังวลในด้านราคาสินค้าและค่าใช้จ่ายไม่รวมหนี้สินของครัวเรือนในปัจจุบัน แต่ในระยะข้างหน้าครัวเรือนมีมุมมองเกี่ยวกับด้านค่าใช้จ่ายที่ทรงตัว ส่วนหนึ่งอาจเป็นผลมาจากมาตรการกระตุ้นการใช้จ่ายของภาครัฐที่ยังมีความไม่ชัดเจนมากนัก นอกจากนี้ศูนย์วิจัยกสิกรไทยได้สอบถามครัวเรือนเพิ่มเติมเกี่ยวกับการจับจ่ายใช้สอยของครัวเรือนในช่วงไตรมาสที่ 4 พบว่าครัวเรือนส่วนใหญ่ 32.2% คาดการณ์ว่าจะมีค่าใช้จ่ายเพื่อการสังสรรค์และท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น เนื่องจากเป็นช่วงฤดูการท่องเที่ยวและมีวันหยุดยาวในช่วงเดือนธันวาคม 2566 สำหรับในช่วงที่เหลือของปี 2566 ศูนย์วิจัยกสิกรไทยคาดว่าดัชนี KR-ECI ยังคงมีโอกาสที่จะฟื้นตัวได้ต่อเนื่องจากมาตรการต่างๆของภาครัฐที่จะมีผลไปจนถึงช่วงสิ้นปี 2566 เป็นอย่างน้อย ประกอบกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทย ซึ่งมีภาคการท่องเที่ยวเป็นปัจจัยสนับสนุนที่สำคัญ รวมถึงภาคการส่งออกที่เริ่มส่งสัญญาณดีขึ้น แต่อาจมีหลายปัจจัยเข้ามากดดัน เช่น ปัญหาด้านภูมิรัฐศาสตร์ แนวโน้มราคาสินค้าโภคภัณฑ์ที่อาจผันผวน รวมถึงความชัดเจนของมาตรการกระตุ้นการใช้จ่ายจากภาครัฐที่ยังคงต้องติดตามค่ะ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ